สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วนะคะกับช่องกินเที่ยวกับเรา by เพ็กค่ะค่ะพี่น้องมื้อนี้เพ็กได้ต้มเส้นค่ะ อากาศหนาวๆค่ะพี่น้องอยากซดร้อนๆเด้อค่ะก็เลยได้ต้มเส้นนะคะ เข้ากับบรรยากาศเลยค่ะนี่ มีเลือดนำค่ะเลือดไก่ใส่หัวไชเท้าค่ะ แล้วก็มี ตีนไก่นะคะ ค่ะเพ็กปรุงเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะพี่น้องใส่ถั่วงอกพร้อมค่ะ มาค่ะพี่น้องแซ่บๆนำกันกับเพ็กเด้อค่ะ อืมน้ำลายไหล คิดอยากหลายมื้อละค่ะ อืม เส้นมาหลายแถวบ้าน เบิ่งติล่ะพี่น้อง อืมน้ำลายไหลมามาค่ะแซ่บๆนำกันค่ะ ปรุงเรียบร้อยแล้วซิมน้ำเบิ่งซะก่อน อืม <coughs> ปาดเกือบสำลัก อากาศหนาวๆกินต้มเส้นร้อนๆเนาะค่ะพี่น้อง เพ็กมักใส่หัวไชเท้าหลายๆค่ะแล้วก็ ใส่เลือดไก่หลายๆ อืม ปาด เฮ็ดเองเลยค่ะเนี่ย แซ่บคัก อืม อืม แซ่บค่ะพี่น้อง หัวไชเท้า อืม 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 ป๊าด แซ่บคัก อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้เดี๋ยวสิเอาไว้กินต่อนะคะ จักหน่อยก็หิวค่ะ กินเส้นหิวไวค่ะพี่น้องย่อยไวนะคะ กะ เลือดกะเบิดแล้ว เหลือแต่นี่ค่ะ ตีนไก่หรือว่าขาไก่นะคะ แล้วก็เส้น เดี๋ยวเพ็กจะเอาไว้กินต่อเด้อค่ะ ไปนั่งให้ย่อยแป๊บหนึ่งนะคะ มื้อนี้ก็ได้เมนู ฮ้อนๆนะคะ มาซดเข้ากับบรรยากาศหนาวๆลมๆนะคะ พี่น้องผู้ใดอยากกินกะเฮ็ดกินเองก็ได้ค่ะ ง่ายๆเฮ็ดบ่ยากค่ะ หรือว่าสิไปซื้อ เพิ่นกินก็ได้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เพ็กก็ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกินเที่ยวกับเรา by เพ็กให้เพ็กนำแน่เด้อค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ